Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกม ช่อง GamMariano นะครับ เริ่มเปลี่ยนซีซั่นจาก Winter 2024 เป็น Spring 2024 แล้วนะครับ ยังไงแอดแกมก็ขอฝากคลิปแนะนำอนิเมะซีซั่นก่อนๆที่ปุ่มตัว i มุมขวาด้วยนะจ๊ะ และในส่วนของคลิปนี้แอดแกมก็จะมาแนะนำกับ 12 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลก ประจำเดือนเมษายนปี 2024 ที่น่าสนใจ และคุณผู้ดูทุกท่านควรจดใส่ list ไว้นั่นเองครับ บอกเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น ใครที่อ่านนิยายกันมาแล้วก็คงรู้กันดีนะ โอเคจ้า ถ้าหากคุณผู้ดูพร้อมแล้วก็อย่าลืม คนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกม และเราไปรับชมเนื้อหาแนะนำอนิเมะกันเลยจ้า let's go เรื่องแรกที่แกมอยากจะมาแนะนำนะครับ มีชื่อเรื่องว่า The New Gate ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัย ผลิตโดยสตูดิโอ Yokohama Animation Lab และ Cloud Hearts ประเดิมด้วยเรื่องแรกที่สายอ่านนิยายต่างรอคอยกันมานาน และแอดแกมก็เช่นกัน เพราะฉบับไลท์โนเวลญี่ปุ่นนั้นได้ตีพิมพ์เล่มแรกออกมาแล้วตั้งแต่ปี 2013 ปัจจุบันออกมาแล้วทั้งหมด 21 เล่ม ส่วนแปลไทยบ้านเราก็เพิ่งออกเล่ม 8 ในช่วงงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 เองนะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันหน้างานได้ตอนนี้งานจัดถึงวันที่ 8 เมษายนนะจ๊ะโดยเรื่องย่อของ
Okay.
The New Gate นะ จะกล่าวถึงเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า The New Gate จู่ๆก็ได้กลายเป็น Dead Game ทางเดียวที่จะ log out ได้ก็คือต้องไปกำจัดบอสที่ชื่อ Origin พระเอกของเราชื่อชิน พี่แกนั้นเป็นเผ่า High Human ซึ่งเผ่าในเกมนี้มีเยอะมาก แต่ถ้ามีคำว่า High นำหน้า คือการใช้ระบบจุติมาแล้วหลายครั้ง และเขายังเป็นสมาชิกกิลด์6เทวะ ซึ่งรวมเหล่าผู้เล่นระดับเทพทั้ง 6 ที่เป็นเผ่า High Human อีกด้วย พี่แกก็ไปเล่นโซโล่จัดการบอสของเกมจนสำเร็จ และปลดปล่อย player ออกจากเกมได้ แต่ในขณะที่ชินกำลังจะออกจากเกม จู่ๆพี่แกก็ถูกพาวาร์ปมาในโลกของ The New Gate 500 ปีให้หลัง และโลกนี้นั้นมันกลับกลายเป็นโลกของจริง NPC มีความนึกคิด ซึ่งเรื่องราวมันก็จะเล่าไปถึงการผจญภัยของชินในโลกสมัยใหม่ และตามหาพวก sub character ที่ชินสร้างเอาไว้สมัยที่ยังเป็นเกมอยู่ โดยพี่แกจะต้องปิดบังไว้ว่าตัวเองเป็น High Human ซึ่งคนสมัยนี้พูดกันว่ามันเป็นเผ่าในตำนานที่อยู่ดีๆก็หายสาบสูญไปเมื่อ 500 ปีก่อนนั่นเองโดยเรื่อง The New Gate นั้นจะเริ่มฉายตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2024 เวลาเที่ยงคืน 30 นาที ช่องทางรับชมถูกลิขสิทธิ์นั้นสามารถติดตามได้บนเว็บฮาริชิเลยจ้า เรื่องต่อมานะครับ มีชื่อเรื่องว่า พอได้เกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่ 7 ก็เพื่อเรียนเวทให้สนุก ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลก ผลิตโดยสตูดิโอ ซึมุกิอากิตะ Animation Lab โดยเรื่องราวนะจะกล่าวถึงหนุ่มผู้ใช้เวทแต่มีขีดจำกัดด้านสายเลือดของสามัญชน ได้มาจบชีวิตลงจากพวกขุนนางที่ใช้เวทได้ทรงพลังยิ่งกว่า และเขานั้นก็ได้เกิดใหม่อีกครั้งพร้อมพลังเวทที่ทรงพลังตั้งแต่เป็นทารก และใช้ชีวิตในฐานะลอย เจ้าชายลำดับที่ 7 ผู้สืบสายเลือดผู้ใช้เวทที่ทรงพลัง ถึงจะมีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่ตัวเขานั้นดันสนใจแต่เรื่องการใช้เวทมากกว่าทำให้วันๆนั้นเอาแต่ขลุกศึกษาเวทมนต์จนไม่รู้ตัวเลยว่าตนนั้น มีพลังเวทเหนือสามัญสำนึกระดับที่พวกปีศาจยังหวาดกลัวไปซะแล้ว เรื่องนี้นะครับก็ได้ฉายตอนแรกไปแล้ว และจะ on air ทุกวันจันทร์เวลา 23:30 น.ส่วนช่องทางรับชมถูกลิขสิทธิ์ก็ติดตามได้บนเว็บฮาริชีเลยนะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่า ราชันชาติอสูรรีมอนสเตอร์ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัย ผลิตโดยสตูดิโอดีน เรื่องราวนะจะกล่าวถึงชายญี่ปุ่นถูกเพื่อนสาวแทงตาย เขานั้นก็ได้มาเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีในร่างของทารกกอบลิน ต้องเอาตัวรอดด้วยความสามารถ Absorption ซึ่งเป็นการดูดกลืน skill จากศัตรูที่ฆ่ามาทำให้เขานั้นสามารถเพิ่มขีดจำกัดจนสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้ และเขานั้นก็ต้องต่อสู้กับเผ่าอื่นที่คุกคามพวกพ้องของตนต่อไป เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนั่นเอง เรื่องนี้นั้นก็ได้ฉายตอนแรกไปแล้ว และจะ on air ทุกวันจันทร์เวลา 22 นาฬิกา ช่องทางรับชมนั้นก็ติดตามได้บนเว็บฮาริชิเช่นเคย เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่า อดีตผู้กล้าที่ถูกตราหน้าว่าล้มเหลวและถูกไล่ตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วยตนเอง ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกผลิตโดยสตูดิโอดีนและมาวีแจ็คเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงเด็กชายที่ชื่ออัลเลนผู้ซึ่งถูกเรียกว่าความล้มเหลวของตระกูล เพราะเขานั้นไม่ได้รับพรจากพระเจ้า แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้น คือผู้กล้าในอดีตที่มีความทรงจำและพลังของชีวิตชาติก่อนเหลืออยู่ หลังจากที่เขานั้นถูกเนรเทศออกมาชีวิตของเขานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดรอติดตามชมในเรื่องได้เลยจ้า เรื่องนี้นั้นก็ได้ฉายตอนแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2024 ที่ญี่ปุ่น ส่วนช่องทางการฉายในประเทศไทยรอติดตามกันอีกทีจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าชีวิตชิวๆในต่างโลกกับอดีตแคนดิเดตผู้กล้าที่หลังจากเลเวล2ก็โคตรโกงต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลก slow life ผลิตโดยสตูดิโอ JC Staff เรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงบานาซ่าชายผู้ถูกอัญเชิญมายังต่างโลกยังอาณาจักรเวทมนต์แห่งครีโรสในฐานะแคนดิเดตผู้กล้า แต่เนื่องจากตนนั้นเป็นเพียงแค่คนธรรมดา เลยได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติการเป็นผู้กล้า อาณาจักรจึงจะส่งกลับไปยังโลกเดิม แต่ดันทำไม่ได้เนื่องจากความผิดพลาดของเวทมนต์อัญเชิญทำให้บานาซ่านั้นต้องมาใช้ชีวิตในต่างโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนที่เขานั้นฟาร์มจนเลเวลกลายเป็น 2 บานาซ่าได้รับ skill และความสามารถทางเวทมนต์สุดโกงทั้งหมดและก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของคนปกติ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตแบบสบายๆ และเขานั้นก็ได้รับเฟนริส สาวเผ่าปีศาจมาเป็นภรรยา และเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นฟิโล และเริ่มใช้ชีวิตแบบ slow life แต่แล้วใช้ชีวิตแบบ slow life ได้ไม่นาน ความโกลาหลต่างๆนั้นก็กำลังรอเขาอยู่นั่นเอง เรื่องนี้นั้นจะเริ่มฉายตอนแรกในวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2024 เวลา 21 นาฬิกา ช่องทางรับชมรอติดตามได้บนเว็บฮาริชิเลยนะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าสลัดรวมมิตร คนเพี้ยนหลุดโลก ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอ Synergy SP และ Comet อีกหนึ่งผลงานของอาจารย์ฮิราสกะโยมิ และวาดภาพประกอบนิยายโดยอาจารย์คันโตคุ ซึ่งทั้งคู่นั้นเคยมีผลงานร่วมกันในเรื่องคงจะดีถ้ามีน้องสาวสักคน เรื่องราวนั้นก็จะกล่าวถึงคาบูรายะโซสเกะนักสืบผู้น่าสงสารที่วันหนึ่งนั้นเขาได้พบกับซาร่าดาโอดิน เจ้าหญิงจากต่างโลกที่มีพลังวิเศษ พวกเขาค่อยๆเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน และซาร่าก็สามารถทำความคุ้นเคยกับประเทศญี่ปุ่นยุคใหม่ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ต่อมาอัศวินหญิงจากโลกของซาร่าชื่อลีเวียโดอูดิสก็มายังโลกนี้เช่นกัน และใช้ชีวิตแบบคนจรจัด แต่เธอนั้นพบว่าตัวเองมีความสุขกับชีวิตใหม่โดยไม่คาดคิดนั่นเอง เรื่องนี้จะเริ่มฉายตอนแรกในวันพฤหัสที่ 4 เมษายน 2024 เวลา 23:58 น.ช่องทางรับชมก็ติดตามได้บนเว็บฮาริชิเลยนะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไรดีต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้ผลิตโดยสตูดิโอเบรนเบสเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงซากันชายหนุ่มที่ถูกหวาดกลัวในฐานะจอมเวทผู้ชั่วร้ายเขาที่มักมีนิสัยไม่ประสีประสาก็มักจะวิจัยศาสตร์เวทพลางกำจัดพวกโจรที่เข้ามาในอาณาเขตของตนอยู่ทุกวันทว่าผู้ที่ซากันบังเอิญพบเข้าในการประมูลลับคือเนฟี่ทาสเอลฟ์สีขาวผู้มีความงามหาที่เปรียบไม่ได้ซากันที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นได้ใช้ทรัพย์สินทั้งหมดซื้อตัวเด็กสาวคนนี้มาแต่เขาที่พูดไม่เก่งกลับไม่รู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรกับเนฟี่ดีนั่นเองจ้าเรื่องนี้นั้นจะเริ่มฉายตอนแรกในวันพฤหัสที่ 4 เมษายน 2024 เวลา 22 นาฬิกาช่องทางรับชมก็ติดตามได้บนเว็บฮาริชิเลยนะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่ด้วย skill ประเมินต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผลิตโดยสตูดิโอมาเธอร์เรื่องราวนั้นก็จะกล่าวถึงอัลโลเวนหนุ่มที่ได้มาอาศัยอยู่ในต่างโลกจากการเกิดใหม่ในฐานะทายาทขุนนางชั้นผู้น้อยแม้แต่ที่ต่างโลกเองเขาก็มีพลังกายและปัญญาในระดับธรรมดาไม่ต่างจากชาติก่อนแต่เขานั้นมี skill ที่สามารถล่วงรู้ความสามารถแฝงของคนอื่นที่เรียกว่าประเมินมาตั้งแต่เกิดเพื่อปกป้องประชาชนของตัวเองอัลจึงได้ใช้ skill ประเมินแปลงโฉมดินแดนสุดกระจอกให้กลายเป็นดินแดนสุดแกร่งนั่นเองเรื่องนี้จะเริ่มฉายตอนแรกในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2024 เวลา 22 นาฬิกาช่องทางรับชมติดตามได้บนเว็บฮาริชิเช่นเคย เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพภาค2 part 2ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอบายกลับมาอีกครั้งกับพี่เทพรูเดียสภาค2 part 2และเกมก็จะไม่ขอลงลึกรายละเอียดมากเพราะว่าทำมาหลายคลิปแล้วสำหรับเรื่องนี้และจะมาขออัปเดตวันฉายของ part นี้แล้วกันนะโดยจะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่ 7 เมษายน 2024 เวลา 22 นาฬิกาและข้อมูลของนิยายสามารถติดตามได้บนเพจ Facebook ของแอดแกมซึ่งตอนนี้แปลไทยก็ได้เพิ่งออกเล่ม 19 มาและกำลังวางขายอยู่ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าไขว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมารภาค2 part 2ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอซิลเวอร์ลิงกลับมาอีกครั้งกับจอมมารอานอสภาค2 part 2โดยจะเริ่มฉายตอนแรกวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2024 เวลา 23:30 น.สำหรับภาคนี้เกมก็จะขอคาดเดาเนื้อหานิยายที่ใช้โดยจะหยิบยกเนื้อหานิยายเล่ม 5 ออกมาเล่าอาจจะใช้เนื้อหานิยายเล่ม 5 เล่มเดียวหรืออาจจะใช้เล่ม 6 ด้วยทั้งนี้นั้นทั้ง 2 เล่มนี้มีความหนามากอาจจะต้องมีการตัดเนื้อหาที่เยอะพอสมควรและสำหรับนิยายญี่ปุ่นในตอนนี้อยู่ที่เล่ม 14.2 ส่วนแปลไทยอยู่ที่เล่ม 11 เนื้อเรื่องนั้นออกไปไกลถึงนอกโลกกันแล้วและหากใครอยากจะดูรีวิวนิยายที่แกมทำไว้แล้วก็เชิญจิ้มไปที่ปุ่มตัวอันบนขวาเลยจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีภาค 3 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัย slow life ผลิตโดยสตูดิโอ Drive กลับมาอีกครั้งกับโคโนซุบะภาค 3 โดยจะเริ่มฉายตอนแรกในวันพุธที่ 10 เมษายน 2024 ส่วนข้อมูลนิยายตอนนี้แกมยังไม่เคยตามมาก่อนก็เลยไม่ได้ทำเอาไว้นะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่และรอติดตามได้บนเพจ Facebook แอดแกมเช่นเคยนะจ๊ะ เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วภาค 3 นั่นเองจ้าต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอเอกบิทกลับมาอีกครั้งกับริมรูภาค 3 ที่หลายๆคนนั้นต่างรอคอยกันมานานโดยจะเริ่มฉายตอนแรกในวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2024 และฉายต่อเนื่อง 2 ซีซั่นกันเลยทีเดียวประมาณ 24-25 ตอนนะช่องทางรับชมนั้นทาง Muse Thailand ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่ามีช่องทางไหนบ้างดูได้บนภาพนี้เลยส่วนข้อมูลนิยายและอนิเมะทั้งหมดมันเยอะมากนะครับแอดเกมก็เลยจะขอแปะเป็นลิงก์ให้ละกันอยู่ที่ปุ่มตัวไอบนขวาเนอะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ 12 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลกประจำเดือนเมษายนปี 2024 คุณผู้ดูทุกท่านรอเรื่องไหนกันอยู่ มาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดแกมใต้คลิปนี้กันได้เลยจ้า และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้แกมด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้าทุกคน